Dengan kasihmu ya Rabbi.
ท่านทั้งหลายครับความรักเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลนะครับ ดังนั้นถ้าจะรักสิ่งใดเราควรที่จะได้เจียระไนแล้วก็ควรเลือก ว่าควรไหมเหมาะไหมต่อการที่จะรัก เพราะรักเนี่ยมันเป็นอามาลุลกอลบี มันเป็นพฤติกรรมทางใจมันเป็นความรู้สึกของหัวใจ เมื่อใดที่หัวใจของเราเกิดเป็นทาสแห่งความรักในอะไรเสียแล้ว ท่านทั้งหลาย ท่านผู้ฟังครับตัวเราก็จะกลายเป็นทาสสิ่งนั้นเต็มระบบเลยทีเดียว เราจะพูดเพื่อปกป้องสิ่งนั้นเราจะพูดเพื่อเยินยอและก็สรรเสริญสิ่งนั้นเราจะตะแคงหูด้วยความสนใจต่อเมื่อสิ่งนั้นพูดขอเพียงให้หัวใจของเรามันไปผูกพันมันไปรักอะไรแปลได้ความว่าสังขารของเรากลายเป็นทาสของสิ่งนั้นในทันที ดังนั้นเราควรจะได้จูนควรจะได้ดูแลบอกกับหัวใจเอ่ยว่าควรจะรักอะไรในใจ ควรจะรักอะไรไว้ในก้นบึ้งแห่งหัวใจ รักชัยฏอนรักอารมณ์รักสิ่งนั้นรักสิ่งนี้ ครับนั่นคือตัวเลือกมากมายก่ายกองแต่เราคงเลือกสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ได้เลยแต่สิ่งที่เราจะต้อง ปักใจลงไปก็คือรักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน
Dengan kasihmu ya Rabbi.